อ๋อเพื่อน กระตุกกระตุ้นชีพ เอ้าตาย โอ้ตกใจ โอ้ยกระสุนพี่เยอะจังวะ
<laughs> Yeah, boy.
เฮ้ย สวย ขวาเอ้ยอยู่ข้างขวา
Here we go!
โอ้ what โอ้ย โอ้ยเฮียเกือบตาย สบายแล้วจังหวะนี้ นั่งเล่นยังได้ ไม่มีใครมากู้ได้แล้วจังหวะนี้ โอ้โห กระโดดทะลุกระจกไปเลย ไอ้บ้า ขอไปดูด้วยตัวเองดีกว่า เสียว ไม่มีข้างหลัง โอ้ no โอ้จบไอ้ชี้กูจะแพ้ระเบิดโอ้ยหันหน้าเข้าไม่ได้ โอเค easy คอสเท่ครับ ต้องทำนิ้วงิ้วเลย นิ้วงิ้วนิ้วงิ้ว no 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 ลงทุนจัด ได้แค่นี้ ระเบิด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  ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยข้างหลังโอ้โหตาย ชิบหาย โอ้ยโดนนี่ไง สรุปกูไม่ได้โดนมันยิงเพื่อนยิงกู What the fuck ทำมาได้ลงคอ กลัวไม่ได้คิวขนาดนั้นเลยวะกูก็ไม่ได้คิวอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ยิงกูอีก เอาเหลือหนึ่ง จบ อะไรวะตายเร็วชีพหายฝั่งนู้นเขาทำอะไรกันอะ เน้นเลย อย่างน้อยยิงได้หนึ่งตัวแล้ว มันเคยมีคนออกมาทางนี้นะ ต้องระวัง เฮ้ยชิบหายโอ้โห เต็มหัวเลย
<laughs> Yeah, boy.
เอา ฆ่าตัวตายซะแล้วจบเลยครับ เรียบร้อย <coughs> เออ <laughs> ท่าตายคือแบบ ตุ้มโอ้โหเท่จ้า หนวดเป็นน้ำแข็งเหรอ ใครยิงเราวะจำไม่ได้แล้ว ชมแล้ว อ๋อนี่ยิงเรา เออมุมนี้ได้ตลอดอะ มุมนี้ได้ตลอดเลยอะงงมาก มุมดีมากครับ
Whoa!
หายโอ้โหเหี้ยตกใจหมด ก็ดีอะกระโดดพร้อมกระจกได้
お前はもう死んでいる。